กินถุงเลือดไหมพี่
หิว ใจเย็นไม่ใช่ไม่ใช่เดอะซิมนะไปหาถุงเลือดมากิน
หน่อยไหม
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอว่าไง
งั้นน้องไปแล้วนะไม่มีอะไรคุยกับน้อง
กับผีเหรอเฮ้ย
อ้าว
ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี
ลองหยอดมุกเขาสักหน่อยไหมเผื่อเขาตกกลับมา
ถบหน้า
<laughs>
โอ้
ไม่บ่มอะ
ขอเถอะ อย่าอยู่ นะ ขอที่เดิมก็ได้แบบ
เอ้ยผี active รวมแล้วไม่ต้องห่วง ทีเนี้ยใครเจอใครไม่เกี่ยวกับน้องละ เอาตัวรอดกันเอง
รวมใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องเดินหาคนเดียวกับตารอดละ
มัดรวมกันมาเลยเดี๋ยวกูก็จะยำให้เละอุ้ย ใครเขาจุดเทียนเนี่ยโรแมนติกเหลือเกิน
<laughs> พี่น้องยังอยู่ข้างนอกเลยพี่ ให้น้องเข้าไปก่อนก็ได้ แสดงว่าไม่เกี่ยวว่าเราจะเข้าไปพร้อมกันหรือเปล่า
นี่
ตรงไหนอะพี่แถวไหน
พี่ขึ้นมาชั้นห้องห้องเดิมชั้นบน
โอ้โหห้อง
ประตูดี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 ใส่หน้าใส่หน้า
ห้องน้ำพุ
อุยะเย่เราเจอเขาแล้ว
ทีเงี้ยต่างง่ายๆ แต่โซนนี้แม่งยากจริงกว่าจะหาเจอกว่าจะอะไร
ไปเลยมึงอ่ะอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ย
เดี๋ยว
ประตูไหนอ่ะ
มีอยู่สองประตูข้างบนพี่
ไม่รู้ดิ
อุ้ยที่อะไร เลือดกระฉูดอีกแล้วเหรอ
กูเลิกสนใจมึงแล้วไอ้เตียงเหี้ย มาเสียงซะน่ากลัว
เฮ้ยพี่น้องติดอะไรอ๋อติดถัง
สาม
มีรอยฮะ
มี มีรอยเหรอ
ใช่ฮะ อ่ะพี่ขายประกัน
อ่ะสี่
อ่ะขายประกันไปพี่ เดี๋ยวน้องไปขนพวกแคนวาสขึ้นมา
ดูดู ทีสี่ มีรอย
อือฮึ
ฮัลโหล
แล้วพอตายเป็นผีตอบไม่ได้เลยเศร้ากว่าเดิม
โอเค spirit box
โอเค ขายประกันแล้วรับด้วย
มีอะไรบ้างนะ
ไม่รู้ว่าน้องออกไปข้างนอกละ
มีรอย
น้องจะไม่อยู่
ก็มี spirit box เฉดเหมยหลิงกุยโป
กุยโปเราไม่มีข้อมูลเหมยหลิงไม่แน่ใจอ่ะมันว่าไออุณหภูมิร้อนคือยังไง
กุยโป กุยโปเคยเจออยู่นะกุยโปอะ อ้ายโอ้เหี้ยเหี้ย
ฮะ
ตกใจ
อะไรพี่เนี่ยไปไหม
แม่งกูกำลัง หืม ฮัลโหล
ตกใจแล้วพี่พี่เจออะไรอีกอะ
ก็ไอเตียงเฮี้ยนี่ไง
<laughs> เตียง
ต่อหน้าต่อตาเลยแม่ง ไม่เฮ้ ไม่คุยด้วยแหละโมโห
เอ้า
ได้แล้วไงเราเราได้แล้วไงไม่ไม่คุยแล้วไหนแคนวาดแคนแวดอยู่เนี่ย
กำลังเดินขึ้นครับ ใจเย็นหน่อยฮะ
ไฟไฟกระสือ
ไปกระถืออะไร
ไฟกระสือเรียกไว้ส่งไง
ฮะ อ้าว
ไอ้หลอกกูอีกแล้ว
ฮะ อีกแล้วเหรอ
อืม
เหงาเนาะพี่
ไม้กางเขนอยู่ไหนจะเลยไปเอา
ยังไม่มาเพิ่งขนของพี่เพิ่งเริ่ม
ไปออกไปกันก่อน
ใช่ อันน้องเพิ่งขนขึ้นมาสองอย่างเอง แค่สองอย่างก็เต็มมือแล้วพี่จะเอาอะไรอีก
เวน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  ไวไวไวหน่อยดิ เหนื่อยทำไมเนี่ยโอ้ บอสจริงแล้ว พอร์ตไม่ดี วิ่งไปหอบไป
แค่ตรงนั้นกว่าผีจะมาตรงหน้าประตูก็สบายนะมันแบบมันวิ่งมาไม่ค่อยถึง
อย่ามาถึงเลย แต่ก็จริงนะเราจะเอาปืนยิงมันแม่งวิ่งมาสะดุดต้นไม้สะดุด นู่นนี่ไอ้เหี้ยมาไม่ถึงสักที ทีชลากูเนี่ยมาถึงเหลือเกิน เฮ้ย เรามีสองอันนะแคนวาส
ใช่น้องเอามาสองอัน
เฮ้ยแปดสิบสามอยู่เลยนะยังแปดสิบสามก็แปด
เผื่อ
ควรกินเหรอ
อืมยังไม่ต้องก็ได้พี่เดี๋ยวเหมือนตาเมื่อกี้
อย่าเพิ่ง
อ่าพี่
ไม้กางเขนเป็นรุ่นไหนอะ
รุ่นไหนคือยังไงวะพี่
เหมือนไม้กวาดแฮร์รี่
ฮะ
เชดไม่ลิง เชดเอาอะไร
เฉดเราไม่ได้เปิดไฟข้างบนใช่ไหมพี่ถ้าเปิดไฟมันไม่ค่อย active
เชดเอาแคนแคนวาส
อือฮึ
มวยลิง เอาฟิซิก
เหมยหลิงฟีสแล้วก็คุยโป เอส จี ไปอยู่ห้องผีก็เหรอเราอะนะ
ใช่
เฮ้ย
ไปถ้าสักเจ็ดสิบก็กินแล้วมั้ง
จริงๆก็เอาไอ้นี่ไปได้อยู่นะไอ้ thermo แต่ thermo เตมนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ไม่รู้
มันยังไม่ทำอ่ะดิรอตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้ไปเขาจะเปิดปะ
มันเป็น jump scare อะไม่น่าเปิดหรอก
คิดว่า อ๋อ jump scare เหรอตรงนั้นยังไม่เล่นเลยไม่เคยเล่นเลยว่ะ
ใช่ไอ้ที่มันเขกหัวไง
อ๋อ
พี่บอกเคยเห็นแล้วนี่
ลืมแล้วแหมลืมตลอด
อืม
อืมนิ่งสนิท
เฮ้ยเนี่ยจริงจริงจริงเลย
หึ
แหมเปิดประตูเล่นแล้วก็ปิดไปแล้วแล้วก็จบเพียงแค่เนี้ยนะฮะหมดประโยชน์แล้วเหรอ
อืมอันนี้จะแม่งไม่มีประโยชน์เลยจริง
อืมเหงาแล้วพี่เนาะต้องรอเธออีกนานไหม
หึ
เฮ้ยมันโยนอะไรอ่ะอ้าวแคนวาสไปไหนอะพี่
อยู่นี่
ไปเก็บทำไมอะพี่
เอ้าเดี๋ยว กำลังจะวางให้ใหม่
มันโยนของอะไรหนักๆขึ้นได้ด้วยเหรอ
เอ้าจะเดินมาวาดเหรอวาดเลยสะดุด
ถ้ามันทานตอนนี้ก็คือแบบเรียบร้อยอะเราอะอ้าวพี่หายไปไหนอ่ะ
ห้องข้าง
อ๋อ ไม่แต่ก็น่าจะห้องนี้แหละมัน active กับห้องนี้อะ
มึงมันเหลี่ยมอีผีเหี้ย
แล้วก็มีรอยที่ห้องนี้ เฮ้ยไม่ใช่หนิคนละตาใช่ปะเรา เฮ้ยมีรอยนี่หว่าโอ้ยสับสนตาหมดแล้ว
มีสิมีสิ
เล่นจนแบบสับสนตาหมดแล้ว
แล้วถ้าเรารออยู่อย่างนี้มันสติสตังค์ไม่หมดเหรอวะเนี่ย
จะเหลือเหรอพี่ตั้งกล้องเหรอเราต้องตั้งกล้องเหรอ
ไปเอากล้องมาตั้งดีกว่า
เฮ้ย อี เอส จี ป่ะเมื่อกี้
หน้า นะ ดังแวบเหรอ
เออ ไม่รู้อะไม่เอาไม่ชัวร์
ใช่
อาจจะเป็นเงาสะท้อนก็ได้พี่แบบบั๊กเงาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองไปเอากล้องมาตั้งอ่ะ
เออ
ปะ อย่าเสียเวลาเลย
ไปคนเดียวได้ป่ะ
ได้ น้องไม่หลงทางกว่านี้หรอก
เออ อีเหี้ยเคลี้ยงขวดอะไรเนี่ยหัวแตกหมดแล้ว
<laughs>
จ้อง แม่งเล่นมันมันเล่นประตูมันเล่นประตูแป๊บนึงนะ
ผีอะไรปะเนี่ย ไม่มี fingerprint พี่
ไม่มีเหรอ
อืม
เสียใจ
เป็นผี freeze canvas แล้วก็ อี เอส จี รอทุกอัน
ก่อนแล้วถ้ามึงมีนะ แต่ไม่ได้
ถ้ามี fingerprint นี่ก็ผีใหม่เลยนะพี่
วิ่ง ไม่ได้ต้องการให้วิ่งมาสองอี
อื
เอส จีอยู่อ่ะเออ
ม มันจะเตรียมแล้วเหรอ
เออ หึ
อืม
มึงว่าไงนะขออีกทีดิ
สี่หกแล้ว
แม่งหลอกเวยแล้วเนี่ย
พี่จะออกมากินยาไหมอะ
เอาอีกแล้วอ่ะกูจะโดนแล้วเนี่ย
มันสี่หกอะเออมันจะเตรียมโดนแล้วนะ
แม่งแม่ง พี่ขอออกไปก่อนแล้วกันแกเข้ามาวางคนเดียวได้ปะ
อืมก็ได้
ขอออกก่อนว่าโดนหลอกเว้ย ขนาดนี้
โอ้ยแล้วพี่โดนหลอกแล้วน้องอะ
เออ
<laughs>
สติยังดีอยู่ไหมนะ
ไม่น่าจะไหวอ่ะพี่
ดูว่าหลอน เรากินยามาปะเนี่ย
กิน
เออ
แต่เหมือนกินเม็ดโปรตีนเฉยๆไม่เหมือนไม่ได้กินเลย
ที่นั่นไง นมอัดเม็ด
เฮ้ยมันไอ้นี่แล้วมันเล่นแล้ว
โดนตั้งแต่ตอนนั้นแหละกูโดนหลายทีแล้ว ได้ออกมาเนี่ย
เฉด
เออ
ถ้ามึงเปิดไฟนะมึงจะไม่ active อีเวน เฮ้ย ไอ คิว ยู แล้ว
อืมมันพูด
อ้าวกล้องน้องไปไหนอะ
กูก็เห็นพูดตั้งนานแล้ว
อ่ะโอเค
โอ้โห โห
หืม
เหลือยี่สิบหก
โอ้โห มันเคลี้ยง น้องตั้งกล้องถูกไหมพี่เช็คหน่อย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮะ โอเค มันเล่นไม่บรรยะบรรยังเลยแล้วมันเริ่มกระตุกอีกแล้ว
ออกมาออกมา
กำลังเดินฮะ เราวิ่งไม่เร็วไง ขาไม่ดีนะน่าจะเป็นเกาต์
ไปตีหมาปากหมาแถวนี้ดิเป็นอะไรกันนักหนาฮึมเจอเราไอ้เหี้ยรอบกู
เป็นไงบ้างอีก
เจอเลยเลยอะ
เหงาไหมเนี่ย
เงียบมาก
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเฉดนะพี่ แล้วมันเปิดไฟอ่ะ มันจะไม่ active <laughs> ไม่ค่อย active อ่ะ มันปิดให้แล้วอ่ะ ใช่ไหม
หืมพี่เป็นไฟฉายพี่ไง
น่าจะปิด อ๋อเหรอ
อืมอ่าออกมาดิวะไม่ใช่มึงทำอะไรก็ได้สักอย่าง
อยากให้ thermo นี้มันดูง่ายๆหน่อยเวลา freeze freeze เกมนี้ดูยากมากเลยถ้าไม่เดินเข้าไปหา
อืม
อืมใช้แว่นด้วยเหรอ นึกว่าในเดียมมันจะแบบมีอะไรให้ทำเร็วกว่า easy ปรากฏว่าไม่อย่างช้าเลย
ช้ามากโคตรเงียบเลยตอนนี้พอกูเข้าไปดูมึงก็ไล่จะฆ่ากูไอ้เหี้ย
นั่นสิ
ห้าสิบเก้าเฮ้ยให้กินให้หมดไปเลยไป
อืม
พี่จะเข้าไปดูมึงอีกรอบแล้วเนี่ย
งั้นพี่กินไปสองอันเลยก็ได้
ไม่ไม่นี่ร้อยปะแปดสิบเจ็ด
นี่ไงก็กินไปเลยอีกอันหนึ่งมันพิวมันไม่ได้ขึ้นสามสิบเหมือนเกมไอเหมือนเหมือนตอน easy นะ
คืนเท่าไหร่แล้ว
มันขึ้นประมาณยี่สิบอะที่เวลาพี่กินอะ
ทุลักทุเลกูเนี่ยเอากูทิ้งไม้กางเขนเดี๋ยวก่อน
นะฮะ <laughs> เออ
แม่งเอ้ยกูผิดอ่ะขอทีเถอะให้มันเห็นทีเถอะโอ้โห
อันนี้พี่เข้าไปยัง
กำลังเข้าไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล่าท้าเหมียว
หน้าท้าหมีไม่เจอผีเจอแต่หมีอะไรเนี่ย
ล่าสุดนะครับ เราเจอวิญญาณแมวพี่เซานะฮะ กินอย่างเดียว ไม่เน้นทำงาน
กูก็เซ็งกับมันเหมือนกันนะ
ล่าสุด ทาสแว่นได้เข้าถึงห้องเหมียวแล้วนะฮะ อันนี้เรามาดูนะฮะเหมียว เหมียวจะวาดรูปไหมวันนี้อารมณ์ศิลป์มาหรือยัง หรือจะโชว์ตัวให้เห็นเลย
เออ
หรือจะเอาควันมาเล่น อ่ะ เอาเลือกสักอย่างอะครับ
โอ้โอ้
อะไร อะไรพี่เห็นเห็นอะไรพี่เห็นเลย
น่าจะคานหรือเปล่าอันนี้
ครับใจเย็นใจเย็นครับ น้องน้องใจเย็นนะครับ ทีมงานทีมงานทีมงานไปรับเลย
ไอ้เหี้ยคอจะหักโอ้เดอะโอ้ยแตกแล้วแตกอีกหัวกูอะ
เอา <laughs> อุ๊ยตอนนี้วิญญาณเหมียวไม่พอใจนะครับ ข้าวคลุกปลาทูสงสัยไม่ work
ปิดไฟอ่ะ
<laughs> ปิดไฟใส่แล้วนะคะตอนนี้
กูจะเปิดกูจะทำไม
<laughs> เหมียวเริ่มส่งเสียงความไม่พอใจร้องเหงียวเหงียวเหงียวออกมาแล้ว
เฮ้ย
ครับ
บักหรือไงอ่ะหรือยังไง
พี่ลองปิดไฟแล้วอยู่กับมันไหมเผื่อมันแบบไม่ชอบแสง
เฮียจะคอหักไหมล่ะ
อ้าวกางเขนเรามีไว้ทำอะไรพี่ถ้ากางเขนไหม้แล้วค่อยวิ่งออกมา
ตั้ง ตั้งแคนวาสอยู่อ่ะ
แต่ตอนนี้ตูดพี่เต็มกล้องเลยพี่
โอ้โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอาเอา
โอเค ปิดไฟเลยพี่ โอเค อ่ะ
ปิดไฟแล้วเงียบเลยนะ
นะฮะ มาดูกันนะว่าผีตัวนี้จะชอบแสงไฟหรือไม่นะฮะ
แต่ไฟฉายเปิดอยู่นะ
นับไหมไม่รู้อะพี่ จะปิดไฟฉายก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะ
เออกูกูก็มืดตื้อตื่อ
<laughs> ปิดไฟฉายแล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ยังเงียบอยู่นะฮะ ยังไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะ ยกเว้น ใช่เต็มแค่นั้น
เอ๊ะ หรือมันเป็นผักกระเฉดวะไอ้เหี้ยปิดไฟแล้วเงียบเนี่ยหึเฮ้ยมันก็น่าจะเกี่ยวนะตอนเพราะตอนที่เปิดไฟมันก็หลอกไม่หยุดอะ
จะลองอีกไหมล่ะพี่เทสเปิดไฟ ถ้าสวิตช์ไฟแตกก็ซวยแค่นั้นแหละ
ได้สิ
เราเช็คไม่ได้แหละ
เห็นป่ะ
ไม่เห็น นอกกล้องนอกไม่เห็นพี่ <laughs> เอ๊ะมัน
ที่เตียง
มันวาดรูปไหมหรือไม่มี ไม่ไม่เห็นไม่เห็นพี่
เนี่ย
น้องอ่ะไม่เห็น
เปิดไฟแล้วก็หลอก
ก็เล่นใช่พี่งั้นปิดไฟอัดแม่งไม่ต้องเล่น
เนี่ยเห็นปะโยนของ แต่ถ้าเกิดปิด
ไม่พอใจอย่างแรง ปิดปั๊บสงบปุ๊บ เหมือนเป็นผีขี้ขลาดไงก็ไม่รู้
เซลฟี่แป๊บ
มันมองไม่เห็นพี่กล้องอะ
โอ้โอ้ my god
โอ้ย อี เอส จี เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเมื่อกี้อะขึ้นอะขึ้นข้างหลังพี่อะ
ใช่
มันโอเค โอ้ยกว่าจะออกเนาะ
ตกลงผีอะไร
กุยโป กุยโป
มัน อี เอส จี หรือมันจะฮันกู ถ้าเกิดจะฮันไม้กางเขนต้องแตกแล้วดิอยู่ระดับนั้นอะ
งั้นกุยโปนะถ้างั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อี เอส จี เหรอ
น้องว่า อี เอส จี เพราะเห็นเป็นตัวขึ้นเมื่อกี้ตรง อี เอส จี แต่ไม่รู้เพราะว่าพี่ก็บังด้วยตอนนั้นอะพี่ก็เรากำลังเล่นกันอยู่ใช่ป่ะเมื่อกี้ มันเลยแบบมองไม่เห็น
เอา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 
ชัด
อี เอส จี ก็ได้มั้ง
ๆจริงๆก็โน้ตไว้ก็ได้นะว่ากุยโปจะเงียบเมื่อไม่มีแสงไฟอะไรเงี้ย
แต่ อืม
อาจจะเป็นไปได้
เร็วบักหำเดินเร็วๆโอ้ย
เอาไงพี่ตอบยัง
ยังไม่ได้ตอบเลยขอเดินออกก่อนได้ไหม
อ่าทีมงานไปรับนะครับ
เฮ้เฮ้เดี๋ยวเป็นเฮียอะไรเนี่ยหอบหนัก
ครับใจเย็นนะทีมงานก็เป็นเกาอะขาไม่ค่อยดีนะฮะ
เหี้ย แล้วถ้ามันแล้วถ้า อี เอส จี เหรอวะ
ไม่รู้อะน้องเห็นเป็นตัวอยู่อะ
ก็เห็นเหมือนกันแต่ ถ้าเกิดว่ามัน
แต่ไม่รู้ว่าเห็นแบบไหน
แต่ถ้าเกิดมันหันน่ะ ไม่รอดหรอก
ถ้ามันหันกางเขนต้องแตกแล้วพี่
อืมเอา ลองดู <clears throat> ตอบแล้ว
ไปทีเนี้ยแว่นอยู่ข้างบนแต่ห้องผีอะ
อืมพร้อมมากเลย
แว่นอยู่ข้างบนด้วยพี่เออ
ชีวิตนี้ โคตรพร้อม พร้อมไปตายนี่แหละ อ่ะ ห้าสิบห้าอู้หู
โหพี่กินเหอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้องเอาเทียนไปป้องกันหน่อยนึงก็ได้
แค่มีเดียมเองนะเฮ้ย
ครับ
โคตรช้า
ยาเกมนี้ไม่ค่อยมีผลเลยก็
ช้าช้า
ไปหาหนูเลยพี่หาหนูหาปืนหาหม้อ หาคนนั่ง
อ่ะ
เฮ้ยแต่ quest มันไม่คุ้มราคาเลยอะ เราจะปั๊มตังค์อะหาผีแล้วออกหาผีแล้วออกทีละสามพัน
เฮ้ย เดี๋ยวขอดูเหรอถ้าเขา quest ง่ายก็ทำสัก
ไม่ quest มันถูกพี่มันเป็น quest ส่องผีเฉยๆอันหนึ่ง
ทำไปเผื่อก็ ถือว่าเป็นได้เศษตังค์
แต่น้องต้องขึ้นไปข้างบนก่อนไปเอาแว่นน่ะดิ
ไม่ต้องกลัวนี่ไงไม้กางเขนเรามี
ครับ
เจอหนูตัวหนึ่ง
หาหม้ออีกอะสิ ถ้าในนั่นในนี้ก็ไม่น่ามีหรอปะ
หม้อไม่รู้อยู่ที่ไหน เอ้ยอะไรล่ะ
โอ้ยอะไรคือ
ติดติด ติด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 
เล่นแบบไม่ต้องมี sound effect เล่นเอง
อี เหี้ยจริงเหรอ อืม ปืน หาไปงั้น
พี่ช้ำแล้วอุ้ยวูดูตั้งเด่นเป็นสง่าเลยจะได้ใช้แน่ๆวูดูดอล
อะไรวะ อ๋อ เราอาจจะไม่เอาก็ได้
ต้อง
ใครจะไป
มา เอาจะเอ็กซ์ไหมล่ะ
แต่ เฮ้ยแต่อันนี้มันมันมีเดียมนะอย่าลืมนะ
อือหือ มีเดียมเราก็แค่ตายพี่ ตายแล้วของตกตกพอตกปุ๊บแล้วก็กลับไป
อาจจะ
easy ต่อ <laughs> เพื่อเพื่อฟาร์มตักต่อ
เชี่ย
ชีวิตอนาถดีเนาะ
เร็วเร็ว เจอตัวเดียวเองว่ะ
เจอหม้อยังพี่
ยังเลยน่าจะอยู่
เออ <laughs> จะหานี่ยังไงอ่ะ
จะอยู่ที่ห้องผีนั่นแหละ
โอ้โห รักกันดี
อืม ต้องคิดมาก
เชียพี่ตัวพี่เดินกระตุก
นี่ไงหม้อเอ้ย
ตก
เจอแล้ว
ครับแต่น้องไม่เจอหนูเลยพี่
ในห้องนี้มีไหมนะ กลัวกูจะง่ายเกินไปสินะ
โหมันเคลี้ยงของมาถึงนี่เลยเหรอ มันเปิดไฟอยู่ปะ เฮ้ยไม่เปิดยังยังปลอดภัยอยู่เวลามันไม่เปิดไฟ
อืม
เฮ้ยนี่ไงหนู
นี่ เออหม้ออยู่ตรงก่อนจะขึ้นทางขึ้นอะห้องก่อนขึ้น อ่ะมันข้างบนนี่ว่ะ ปาดเถอะ
โอ้อะไรอ่ะอันนี้ค้อนไปนี่แน่เลย
อะไร
ไอ้ค้อน ค้อนที่หมอเอาไว้เคาะเคาะปอกปอกอ่ะ
ค้อนโยเนีย
อ๋อนี่ไงตรงนี้ไม่ใช่ค้อนทอแล้วกันอะ เฮ้ยเฮ้ยใครเจออะไรอ๋ออ๋อ quest เสร็จใช่ไหม
ปลากูใหญ่เลยเฮ้ย เดี๋ยว
quest อะไรเสร็จปืนเหรอ
ปืนพี่ปืนเจอกี่อัน
เนี่ยเจอหนึ่งพี่เจอหนึ่งอันก็เป็นสอง
ตอนนี้ก็เจออีกอันหนึ่งก็เป็น
โอเคเอ้ยน้องลืมเอาแว่นน่ะเดี๋ยวน้องขึ้นไปเอาแว่นก่อน
ครบแล้ว
ไปกับน้องหน่อยถ้างั้นอ่ะ
หาหนูหนูอีกหนึ่งใช่ไหม
อืม อันไหนแว่นน่ะ
ไม่อยู่ นั่นไงนี่ไง
อุ้ยเชี่ย
นี่ไงนี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มันหันมันหันนี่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  เมื่อกี้หันหรือ อี เอส จี วะ
มันหลอกอ่ะ ทำไมก็เขียนไม่เป็นไรนี่ไงเห็นไหมเนี่ยแว่นอยู่นี่อ่ะ
ไหนอะไหนวะพี่เราหาไม่เจอ
นี่อ่ะ
อ๋อมันมันรวมร่างกับไอ้นี่อยู่ ปะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึงมาหาในห้องนี้ก่อนจะได้ปลอดภัย
หาไปแล้วนี่
ฮะน้องยังไม่ส่องไอ้นี่นะผีนั่งอะ
อ๋อ ร้องเพลงอยู่ ชิลนะ
มันดูชิลเนาะแต่เราเนี่ยตึงจัดเลย
โอ้ฮัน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  แล้วจะวิ่งอย่างอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ พี่ก็ปิ้งแปลกๆแหละ
กูเหนื่อย กูเหนื่อย
ชิบหายแล้วพี่พี่
ตายตายไหมกูตายไหม
เอาไงพี่พี่พี่รอดไหม
กำลังไปโอ้ อย่าวิ่งอย่างงี้
เป็นไงพี่ พี่กำลังหนีเหรอ
โอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย
มันวิ่งตามพี่เหรอ
เออ
<laughs> สบายกูแล้ววิ่งตาม
โอ้ my god
เราหาอะไรกันหนึ่งนะพี่ลืมอ๋อส่องส่อง
ไม้ ไม้กางเขนกูไปแล้วล่ะ
<laughs> น้องรอดเฉยเลย
สะดุดเลยเนี่ย
พี่อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ข้างหน้าแหละ
หน้าทางเข้านู่นเลยเหรอ
นี่ไงมาแล้วเนี่ย เอาไปไหนล่ะไม่ได้อยู่เลย
อ้าว ไม่ได้อยู่กับพี่
แม่งวิ่งไล่กูซะ
<laughs>
เหี้ย
เทคนิคการเอาตัวรอดคือคือซ่อนอยู่แต่ในห้องผี
นี่ รับเกินสามเก้าสามสามตายห่าไปนะ
ฮะ ใคร
จะตายแล้วน่ะเออสาม
เน่นะ
เออ
ก็พี่บอกให้มาหาผีนั่งอะแล้วพี่เอาพี่อยู่ข้างนอกเลยเหรอไอ้ตาเลว
เออ
<laughs> ไอ้สารเลวทรยศน้อง
ก็โดนผีไล่มาถึงหน้าประตูเลย
แล้วก็ทิ้งน้องไว้เลยเหรอพอน้องโดนหันน้องก็จะไม่รู้ว่าน้องโดนหัน
ไอ้เหี้ย
เพราะน้องกำลังเอาแว่นส่องแบบใจจดใจจ่อเอ๊ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดู เปิดประตูไว้ให้แล้วกัน
มันหันพี่อ้าไปแล้วของน้อง
ออกมาเลย ออกมา ออกมาออกมา
อ่าโอเคไม่ต้องแล้ว มันกินไม่ต้องเห็นน้องแล้วพี่ไม่ต้องอันนี้ละ
จะกรี๊ด
ขอ ขอแวะสักหน่อยเผื่อเจอ <laughs> ขอแวะสักหน่อยเผื่อเจอ
วิ่งแบบทำมือแบบนี้เลยนะ แบบ
เพราะมันวิ่งมาไวมากพี่ตัวเนี้ย แต่มันมองไม่เห็นนะมันเหมือนเป็นผีตาบอดอะพอน้องปิดไฟฉายปุ๊บมันมองไม่เห็นทันทีเลย
อืมมันไม่มัน
ตัวผีตัวอื่นก็เป็นปะ
มันไม่มีลูกตา
หรือว่าผีตัวอื่นก็เป็นเหมือนกันพี่
ไม่รู้อะ
<laughs> ไม่รู้แต่น้องปิดไฟฉายแล้วแบบวิ่งไปเรื่อย
ไม่ได้ปิดไฟฉายแล้ว แล้วเราส่องมันด้วยเหรอ
ๆ <laughs> แต่สัตว์เมื่อกี้แม่งหันแล้วน้องปิดไฟฉายไม่ทัน
วิ่งถอย วิ่งถอยหลังมา
<laughs>
เออ ก็
สรุปหนูต้มก็ไม่ผ่าน
ช่างแม่งสิ ไป
ปะปะ
เก้า บาท เฮ้ย เดี๋ยว ตอบแล้ว โอเค ถ้าแม่งไม่ใช่ อี เอส จี นะ กูจะถือว่ามึง
ก็
บ้า อะไร
เฮ้ยใช่ใช่พี่นี่ไงสามพันหกเอออย่างมันก็ได้สามพันหกอะพี่
โอเค